โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม FKLzz ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีตั้งค่า Render สองเค หกสิบ fps กันนะครับ หรือว่า หนึ่งสี่สี่ศูนย์พี หกสิบ fps นะ ให้คมชัดและไฟล์เล็กนะครับ เดี๋ยวผมเอาวิดีโอเข้ามาก่อนนะฮะ Open เอา Intro แล้วกันปึ๊บ กดคลิกซ้ายค้างนะครับปึ๊บ แล้วก็ลากมานะ ให้เป็นสีฟ้านะครับ กดที่ไฟล์ครับ ไปที่คำว่า render เลยนะครับ พอมาตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกไปที่ตรงไหนก็ได้นะ ให้ตัวเป็น Internet เอช ดี ตัวนี้นะ อ่า แล้วก็กด Custom นะครับ อ่า พอมาตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่ Frame Size นะครับ อ่า เราจะ Custom Frame Size กันนะฮะ ข้างหน้านะครับ ให้เราพิมพ์ไปเลยว่า สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ข้างหลังนะครับ ให้เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ หัวข้อโปรไฟล์นะครับ ให้เราเลือกเป็น High นะครับ Frame Rate ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่จะเรนเดอร์เป็น สามสิบ fps นะฮะ กดตรงนี้นะครับ ส่วน หกสิบ เฟรมก็กดตรงนี้นะครับ ห้าสิบเก้าจุดเก้าสี่ นะ อ่า แล้วก็ให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ล้านนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็ให้เป็น ห้าสิบ ล้านนะฮะ Encode Mode ครับ ให้เราเลือกเป็น เอ็น วี Encoder นะฮะ เราจะใช้การ์ดจอ NVIDIA ในการ encode นะฮะ ส่วน preset นะครับ ให้เลือกเป็น High Quality นะครับ อาร์ ซี Mode นะ ให้เราเลือกเป็น วี วี อาร์ High Quality นะครับ หัวข้อ Audio นะฮะ ก็ตามนี้เลยครับ System ไม่มีอะไรนะฮะ ไปที่ Project นะครับ อ่า ตรง Project สำคัญเลยนะครับ ไอ้ตรง Video Rendering Quality นะครับ ให้เราเลือกเป็น Best นะครับทุกคน อ่า แล้วก็ให้ทุกคนตั้งชื่อเลยนะฮะ เขียนว่า สองเค นะครับ สองเค หกสิบ fps นะครับ แล้วก็ให้เรากด save ตรงนี้เลยนะครับ หาแล้วกดโอเคเลยนะครับ ให้เรากดติดดาวไว้เลยครับ เพื่อข้างหน้านะครับที่เราจะเรนเดอร์นะครับ เราก็จะได้กดคลิกตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เรนเดอร์ได้เลยนะครับผม แค่นี้นะครับวิดีโอที่เราเรนเดอร์ออกมาก็คมชัดและไฟล์เล็กแล้วนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก Comment Subscribe Like แชร์กันด้วยนะครับทุกคน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ